สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับอุ้มอิ่มอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีมา recap นะครับ teaser ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยก็ได้ปล่อย teaser เพลงจบแบบบ่เท่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพร้อมกันเลยว่า teaser เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้อุ้มก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้วเปิดภาพมาด้วย การเสียบไมค์นะครับ แม่ติ๋มเล่นด้วยนะ เมื่อกี้ครูหมอนอิงใช่ไหมครับ คุณครูหมอนอิงนะเมื่อกี้
เคยต้มเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบ
พระเอกคือใครอ่ะทุกคน
สิแซงให้อ้ายถึกเขาทิ้งเพราะนี่ชีวิตจริง มันจบบ่เทดอก
อุ๋งอิงน่ารักมากนะครับ ก็คือไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ ครับ แค่นี้ใช่ไหมทุกคน <laughs> ปล่อยออกมาแค่นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา recap พร้อมกันวันที่ 7 เมษายนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้ก็ ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดปล่อยออกมาแค่นี้ทุกคนคือปล่อยออกมาน้อยมากนะครับ ใน teaser เนี่ยเราจะเห็นคุณครูหมอนอิงนะ น่าจะเป็นนางเอก MV นะครับ แล้วก็มีแม่ติ๋มเล่นด้วย นะครับนะ แล้วก็ พระเอกเราไม่รู้เนาะว่าใคร น่าจะเป็นหมอลำในวงหรือเปล่านะครับ เป็นภาพบรรยากาศบ้านๆเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยจากน้ำเพชรสตูดิโอนะครับทุกคนนะ ก็ภาพสวยเหมือนเดิมเหมือนจบแบบ บอเท่ของบอสโจเลยนะครับ มุมภาพอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวนะ ลูกสาว <laughs> มาในชุดแดงนะเมื่อกี้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้ดูอุ๋งอิงในลุคชุดแดงนะครับ คือมาในลุคแบบธรรมดาธรรมดามากนะอุ๋งอิงนะครับ นี่ โฟกัสที่เสียงน้องอ่ะ เสียงน้องดีมากเลยนะครับ ลูกเอื้อนลูกอะไรก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ อันนี้คือร้องไห้นะ อุ๋งอิงร้องไห้ด้วยนะครับใน MV นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะมาดูพร้อมกันเนาะว่าใน MV เนี่ยจะเป็นยังไง อุ๋งอิงเล่นเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าใน MV เนี่ยอุ๋งอิงใส่ชุดแดงด้วย แล้วก็ใส่เป็นชุดแบบร้องเพลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน MV เนี่ยอุ๋งอิงต้องเล่นเป็นอะไรสักอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีฉากร้องไห้ด้วยทุกคนเนี่ยดูน้องแบบคือร้องไห้ได้ด้วยนะ คือเป็นแบบมี feeling เป็นนักแสดงได้เลยนะสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะวันนี้คือลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยปล่อยออกมาแค่นี้จริงๆนะครับแล้วพี่อุ้มก็มา recap เท่านี้จริง ๆ ดูไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะว่า MV จะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดูคือลูกสาวแบบว่าร้องไห้นะครับ นะครับนี่เลยคือร้องไห้เลยนะอุ๋งอิ๋งนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่อุ้มก็จากไปแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฝากแชร์ลงหน้าเฟซคนละแชร์นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา recap ไปพร้อมๆกันนะครับ